สวัสดีเพื่อนๆครับที่รักฟุตบอลเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกันวันอังคารที่ 9 ธันวาคมนะครับทีมน่าเชียร์วันนี้ผมจะพาไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านและการมาเยือนของไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับสถิติที่เจอกัน 2 นัดนะที่เจอกันมาบาร์เซโลนาไม่เคยชนะนะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดนะ บาร์เซโลนาชนะมา 4 แล้วก็แพ้ 1 นะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ5 นัดหลังสุด แพ้ไปถึง 2 แล้วก็เสมอ 1 แล้วก็ชนะ 2 นะครับแต่ผมมองว่า rate ราคาวันนี้บาร์เซโลนามันต่อแพงมากครับต่อเกือบ 2 ลูกครึ่งนะ ต่อ 2 ลูกควบนะเพื่อนๆผมมองว่ามันต่อแพงนะต่อแพงๆแบบนี้มันน่าเชียร์ไปที่บาร์เซโลนานะครับเพราะบอลมันขาดแล้วนะครับเพื่อนๆถึงต่อแพงนะ ผมอยากให้เพื่อนเลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูงครึ่งแรกและก็สกอร์สูงเต็มเวลาและก็เชียร์บาร์เซโลนานะครับเพื่อนๆคู่แรกผมจะให้บาร์เซโลนาและก็สกอร์สูงครึ่งแรกและก็สกอร์สูงเต็มเวลานะครับเพื่อนๆมากันที่คู่ที่2ครับ บาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสถิติที่เจอกันมาคือ 4 นัดนะครับเพื่อนๆ บาเยิร์นมิวนิกชนะไปถึง 3 แล้วก็เสมอ 1 นะไม่แพ้สปอร์ติ้งนะครับแต่ rate ราคาที่เจอกัน 4 นัดบาเยิร์นมิวนิกต่อแพงสุดก็คือลูกครึ่งนะครับแต่ผมว่าวันนี้มันต่อแพงนะเพื่อนๆต่อ 2 ลูกเลยนะ ถ้า rate ราคาต่อแพงๆแบบนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนเลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันต่อแพงคือบอลมันขาดนะและอีกอย่างบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่ออาร์เซนอลมาด้วยนะครับ 5 นัดหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิกนะครับคือ ชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 นะส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับฟอร์มดีมากครับ 5 นัดหลังสุดชนะหมดเลยนะครับแล้วก็ 10 นัดหลังสุดคือไม่แพ้ใครเลยนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะ นัดล่าสุดนะถ้าจำไม่ผิดคือ เสมอกับ เบนฟิก้านะครับเพื่อนๆส่วน 4 นัดคือชนะรวดนะผมอยากให้เพื่อนเลือกเชียร์ไปที่ บาเยิร์นมิวนิกและก็สกอร์สูงครึ่งแรกและก็สกอร์สูงเต็มเวลานะครับเพื่อนเพราะว่าบอลมันต่อแพงๆแบบนี้คือมันยิงขาดแน่นอนครับ คู่ที่ 2 ผมให้สกอร์สูงครึ่งแรกแล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลาแล้วก็เชียร์บาเยิร์นมิวนิกนะครับเพื่อนมากันที่คู่ที่ 3 นะครับคู่ที่ 3 ผมจะพากันไปที่ คู่บิ๊กแมตช์นะครับคู่อินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับสถิติที่เจอกัน 4 นัดนะ5 นัดนะเพื่อน4 นัดหลังสุดนะ <coughs> ลิเวอร์พูลชนะ 3 แล้วก็อินเตอร์ชนะ 1 นะ นัดล่าสุดที่เจอกันบ้านลิเวอร์พูลนะอินเตอร์บุกไปชนะนะแต่ตอนนั้นลิเวอร์พูลยิงชนะมาแล้วครับ 2-0 ก็เลยปล่อยเกมนะ แล้ว 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์นะครับแพ้ 2 ชนะ 3 นะส่วนลิเวอร์พูล 5 นัดหลังสุดคือชนะ 1 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะฟอร์มไม่ดีครับลิเวอร์พูลเตะไล่โค้ชครับ นักเตะไม่เอาไหนแล้วครับตอนนี้ ผมอยากให้เพื่อนเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์นะครับคู่นี้ผมมองว่าวันนี้ อินเตอร์ไม่แพ้เป็นอย่างต่ำนะแต่ลิเวอร์พูลน่าจะเละนะ ผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะแพ้ครับเพื่อนๆแล้วอีกอย่าง rate ราคาวันนี้อินเตอร์เป็นฝ่ายต่อนะครับเพื่อนต่อครึ่งลูกนะ ผมมองว่าราคานี้น่าเชียร์อินเตอร์มิลานนะครับเพื่อนๆไปกันที่อีกหนึ่งคู่ครับสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสลาเวียปาร์คนะครับเพื่อนๆสถิติที่เจอกันนะผมดูก่อนนะ4นัดหลังสุดนะครับ เป็นสเปอร์ชนะ3แล้วก็เสมอ1นะสเปอร์ไม่เคยแพ้เลยนะครับสเปอร์5นัดหลังสุดคือแพ้3เสมอ1แล้วก็ชนะแบมฟอร์ดมานัดล่าสุดนะในลีกในบ้านนะครับชนะ 2-0 นะ ส่วนสลาเวียปาร์ค5นัดหลังสุดคือไม่แพ้ใครนะชนะไปถึง4แล้วก็เสมอ1นะ rate ราคาที่เจอกันนะเพื่อน สเปอร์เคยต่อแพงสุดคือลูกควบลูกควบนะ ในบ้านสเปอร์นะวันนี้ผมมองว่าสเปอร์ต่อแพงนะต่อแพงผมว่าน่าจะมีลูกที่2นะตามมาเพื่อนๆ1มิดมีอย่างต่ำนะผมมองว่าวันนี้น่าเชียร์ที่สเปอร์นะครับเพราะว่านัดล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสเปอร์ก็ แพ้ปารีสมานะครับ5-3 วันนี้ผมว่าสเปอร์ชนะแน่นอนครับไปลุ้นมิด2มิด3นะ ผมให้เพื่อนๆ4คู่ครับวันนี้ผมให้บาเยิร์นมิวนิก สกอร์สูงครึ่งแรกสกอร์สูงเต็มเวลาแล้วก็เชียร์บาเยิร์นแล้วก็บาร์เซโลนาสกอร์สูงครึ่งแรกสกอร์สูงเต็มเวลาแล้วก็เชียร์บาร์เซโลนานะครับแล้วก็ให้เชียร์ อินเตอร์มิลานนะครับที่เจอกับลิเวอร์พูลนะให้เลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์แล้วก็ให้เชียร์สเปอร์นะวันนี้ผมให้เพื่อนๆ4คู่นะครับเพื่อนๆขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ